หน้า high season วันนี้ปั๊บจัดมาให้อีกหนึ่งคันกับรถตู้เวนจูรี่เครื่อง 3.0G ปี 2018 สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานกับโปรโมชั่นขับฟรียาวไปอีก 90 วัน สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดรถเข้าใหม่มาให้คุณลูกค้าที่กำลังตามหารถตู้พร้อมใช้งาน หรือจะใช้ในรูปแบบครอบครัว จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้นะคะหรือจะวิ่งทัวร์ดีกับโรงแรมนะคะวิ่งรับส่งนักเรียนตัวนี้บอกได้เลยว่าเหมาะมากๆ วันนี้จัดมาให้นะคะหน้า high season แล้ว อยากได้รถตู้เวนจูรี่เครื่อง 3.0G วันนี้จัดปี 2018 สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานมาให้อีกหนึ่งคัน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดสภาพตัวรถกันก่อนเลยนะคะทั้งภายนอกและภายใน คันนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะสภาพสวยๆ มาพร้อมโลโก้นะคะอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถสภาพโดยรวมสวยงามมากตัวนี้ได้ไฟหน้าแฮโลเจนนะคะกรอบไฟหน้าใส่กิ๊กไม่มีร่องรอยการแตกการร้าวนะในส่วนของตัวไฟต่างๆ ใช้งานได้ปกติถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวน้องเป็นสีขาวมุกสภาพสวยๆเลย ตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อและไม่มีกรอไมล์รถสวยเดิมนะลูกค้าจ๋ามีการรับประกัน warranty เครื่องยนต์และเกียร์มาให้ด้วย เดี๋ยวมาชมสภาพ body ด้านข้างของตัวรถกันก่อนเลย ตัวนี้ได้กระจกมองข้างเป็นโครเมียมสวยๆเลยลูกค้าจ๋าด้านข้างของตัวน้องคันนี้น้องแป๊บจัดมาให้ด้วยยาง Bridgestone ยางปีใหม่ได้ล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ ตัวนี้ดอกยางหนาสภาพสวยทั้ง 4 เส้น พร้อมใช้งานกันแบบยาวไปเลยลูกค้าจ๋าดอกยางร่องลึกนะคะ สภาพ body ตัวล้อแม็กค่อนข้างจะใช้งานเจ้าของเดิมใช้มาดีมาก ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดเลยนะคะเดี๋ยวมาชมสภาพด้านข้างนะคะ ตัวกระจกต่างๆนะจากศูนย์โตโยต้ามีมาให้ เบ้ามือจับโครเมียม เดี๋ยวแบบให้ดูรายละเอียดภายในตัวรถกันต่อเลยค่ะ นี่สำหรับด้านข้างของตัวรถนะคะตัวนี้เดี๋ยวแป๊บให้ชมรายละเอียดตัวด้านข้างจนถึงเม็ดอาร์คนะคะตัวนี้ในส่วนของตัว น็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยการขยับขับเคลื่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเม็ดอาร์คกันนิดนึงลูกค้าจ๋าแข็งนิดนึงนะคะ รายละเอียดเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ สมบูรณ์แบบเลยลูกค้าจ๋าตัวเม็ดอาร์คเรียงรายกันแบบทุกจุดนะคะกึ่งกลางและระยะห่างกันนะคะ จากศูนย์เลยลูกค้าจ๋าสวยเดิมนะคะตัวนี้เม็ดอาร์คก็เรียงรายจะไปถึงด้านหลังกันเลย ลูกค้าจ๋าคาดด้วยแถบโครเมียมสวยงามนะคะ นี่ให้เห็นกันแบบชัดๆเลยเดี๋ยวแป๊บให้ดูในส่วนของซอกประตูกันบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋ารายละเอียดตัวหัวน็อตต่างๆ ตรงซอกประตูภายในนะคะ บานหน้าของตัวรถยังคงสวยเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะหรือขันน็อตแต่อย่างใดเลย ตรงแผงประตูด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆเลย กระจกปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ตัวประตู บานซ้ายสภาพสวยไม่มีรอยเปลี่ยนมานะคะ เดี๋ยวเถิบมาชมในส่วนของรายละเอียดนะคะ ภายในตัวรถกันต่อเลย เบ้ามือจับก็โครเมียมนะคะ สภาพบอดี้ภายในต้องขอบอกเลยว่าตัวนี้เป็นรุ่นที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่น บอดี้ภายในจะคุมโทนด้วยเบาะหนังสีดำสวยๆเดี๋ยวแม่ขออนุญาตเข้าไปดูรายละเอียดภายในกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้ที่สำคัญประตูบานเลื่อนก็จะเปิดได้2ฝั่งนะคะ นี่ ขึ้นลงได้สะดวกสบายนะผู้โดยสารสามารถขึ้นลงได้ทั้ง2ฝั่ง ตัวนี้ก็จะมีพรมกระดุมมาให้แล้วด้วยรอบคันนะคะ สภาพสวยๆพื้นพรมต่างๆ ตัวเบาะนะคะ คู่หน้า ตรงนี้ก็สามารถพับเบาะได้ 180 องศานะคะ เป็นเบาะหนังสภาพสวยมีเบลต์เข็มขัดนิรภัยมาให้ทุกที่นั่ง เป็นเบาะหนัง3แถวสภาพสวยๆนะคะ ตัวนี้ ฝ้าด้านบนต่างๆ ช่องแอร์ต่างๆ หรือตัวไฟก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเลยนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่า อาจจะดูเล็กแต่ภายในบอดี้กว้างมากๆนะคะ ตรง headroom ต่างๆ ตัวระบบแอร์ช่องแอร์สามารถปรับได้เลยนะคะ ด้านหลังของตัวรถอ่ะเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตลงไปด้านล่างกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้บันไดขึ้นลงก็จะมีตัวไฟ มาให้ด้วย เดี๋ยวแป๊บให้ดูรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คของตัวรถกันต่อเลย แข็งนิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่รายละเอียดตัวเม็ดอาร์คนะตัวนี้ไม่มีเก็บสีมานะคะ ลูกค้าผาเป็นแค่ตัวฝุ่นนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายมาแบบทุกจุดเลยนะคะ ด้านบนก็ให้เห็นถึงตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบเลย ตัวน็อตตรงแผงประตูบานเลื่อนต่างๆ ก็ยังคงสภาพตัวเดิมนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆ ไม่มีร่องรอยการโดนมานะคะ สภาพด้านข้างโดยรวมนะคะ สวยเดิมมากๆ นี่นะคะ ในส่วนของตัว นี่เลยนะคะพลาสติก ต่างๆนะก็ยังอยู่ครบลูกค้าจ๋าตัวน็อตต่างๆ เม็ดอาร์คต่างๆ ให้เห็นกันทุกซอกทุกมุมกันไปเลยนะคะ ตัวนี้และด้านข้างของตัวรถนะคะ ก็จะคาดด้วยโครเมียมนะเขียนว่า Venturi นะคะ มาให้พร้อมนะคะ สภาพสวยเดิมกระจกทุกบานนะคะ มาจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะ นี่ตรงนี้ก็จากศูนย์โตโยต้ามาให้เช่นเดียวกัน สภาพโดยรวมขอบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ตัวบอดี้ของตัวรถนะคะ ของตัวน้องสภาพสวยเดิม เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อเลยลูกค้าจ๋าตัวอักษรนะคะ โครเมียมต่างๆ โลโก้ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบ ตัวนี้เป็นรุ่น G นะคะ 3.0G คันนี้ก็จะได้เซ็นเซอร์ด้านหลังกะระยะมาให้ด้วยอีก 2 ตำแหน่งเพื่อเพิ่มความปลอดภัยมาให้นะในการถอยหลังมากยิ่งขึ้น ในส่วนของตัวกรอบไฟหลังนะคะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้พร้อมนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ในส่วนของตัวกรอบไฟต่างๆ กระจกด้านหลังก็ยังคงสภาพเดิมตัวปัดน้ำฝนตัวไล่ฝ้า กระจกมองด้านหลังไฟเบรกดวงที่ 3 สภาพคงเดิมใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวแป๊บพามาชม รายละเอียดภายในของตัวรถกันต่อเลยนะคะ เปิดใช้งานได้ง่ายปกติเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า สภาพภายในตัวนี้นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ สามารถวางของหรือว่าวางกระเป๋าได้นะคะ ด้านหลังของตัวรถก็สามารถพับเบาะได้เหมือนกันนะคะสำหรับด้านหลังของ Toyota VENTURY ข้อดีของเขาก็ สามารถพับเก็บได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะคะด้านหลังฝากระโปรงด้านหลังกันบ้างนะคะ ฝั่งซ้ายของตัวรถกันต่อเลย ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ ไม่มีร่องรอยการถอดแต่อย่างใดเลยลูกค้าจ๋า ซีลเดิมเม็ดอาร์คกลมสวยนะคะน็อตเดิม ไล่มาจนถึงด้านขวานะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวโช้คนะคะ ก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ 3-4 กิโลด้วย ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่ฝืดนะคะ ตัวนี้ สภาพสวยนะคะ ลูกค้าจ๋า ด้านหลังกันอีกบ้างนะคะ ตรงนี้ สภาพเดิมๆลูกค้าจ๋าเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตนะคะ ใช้เล็บนะคะ จิกให้ดูนี่ มีร่องรอยเล็บนะคะ แสดงว่าซีลเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมจากศูนย์มาให้เลย โดยรวมสภาพด้านหลังด้านข้างของตัวรถนะคะ โดยรวม 98% ไปเลยลูกค้าจ๋า สภาพตัวน้องเดี๋ยวแป๊บพามาชมอีกฝั่งหนึ่งของตัวรถนะคะ โดยรวมกระจกนะคะ ให้เห็น กระจกจากศูนย์โตโยต้านะคะ ทุกบานเลยลูกค้าจ๋า ตรงนี้ก็จะเป็นจากศูนย์โตโยต้ามาให้เช่นเดียวกัน อย่างที่แป๊บบอก ประตูบานเลื่อนนะคะ ใช้งานเปิดได้ปกติทั้ง2บานเลยนะคะ นี่สภาพสวยโดยรวม หัวน็อตต่างๆ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบรถไม่มีโดนมาอย่างแน่นอนเรารับประกันนะแบบซื้อรถเข้ามานะคะ เน้นรถสวยรถดีมีคุณภาพนะคะ นี่ตัวน็อตต่างๆนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ ในส่วนของตัวโครเมียมคาดด้านบนก็ยังคงสวยไม่มีร่องรอยการเบียดหรือว่ารอยบุบแต่อย่างใดเลยลูกค้าจ๋า ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ พับเบาะได้ ตัวนี้3พับเบาะได้180 องศานะคะแป๊บขออนุญาตทำให้ชมนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่เลยนะคะ อยากจะคุยนะคะ อยากจะพูดคุยกับผู้โดยสารด้านหลังก็สามารถพับเบาะหันไปได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าแนะนำน่าใช้นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ครบหัวน็อต ทั้งสองฝั่งสวยเดิมนะคะ ตัวนี้ ก็จะมีในส่วนของตัวไฟให้ด้วยนะคะ ตัว บันไดขึ้นลงนะคะ เบ้ามือจับเป็นโครเมียม เดี๋ยวแป๊บให้ชม รายละเอียดเม็ดอาร์คกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า รายละเอียดเม็ดอาร์คนะคะ อีกหนึ่งฝั่ง นี่ให้เห็นกันจะทั้งสี่ฝั่ง กันไปเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นฝุ่นนะคะ ไม่ได้รอยเก็บสีแต่อย่างใดเม็ดอาร์คกลมสวยนะคะร่องลึกแบบนี้เลยเห็นได้ชัดนะคะ ถ้ารถทำมาก็จะแบบ อาจจะเม็ดอาร์คหายนะคะ ลูกค้าจ๋า หรือว่าบิดเบี้ยวนะไม่กลมสวยนะคะ ลูกค้า นี่เปิดปิดใช้งานได้ปกติ อ่ะเดี๋ยวไปดูเม็ดอาร์คฝั่งคนขับกันต่อเลยลูกค้าจ๋า ตัวนี้นะคะให้เห็น ขออนุญาตนะคะมันแข็งนิดนึงลูกค้าจ๋า เม็ดอาร์คฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกันลูกค้าสวยกลมนะคะคมชัดนะคะไม่มีรอยแต้มสีมาแต่อย่างใดนะคะให้เห็นเรียงรายกันจะแบบ ทั้งสี่ฝั่งของประตูกันเลยนะคะ นี่ สีเดิมไม่มีเก็บสีมานะคะลูกค้า ลูกค้าที่ชมผ่านช่องทางออนไลน์จะได้มั่นใจในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะว่าตัวน็อตต่างๆสวยเดิมนะคะตัวสติกเกอร์ต่างๆก็มีมาให้เห็นแบบเด่นชัดไม่มีรอยแกะหรือรอยถอดแต่อย่างใดนะคะตัวมุมซอกภายในประตูนะคะฝั่งคนขับก็สวยเดิมเม็ดอาร์คกลมสวยหัวน็อตไม่มีรอยขยับ ตรงแผงประตูนะคะตัวนี้กระจกนะคะฝั่งคนขับปรับออโต้นะคะมีระบบเซ็นทรัลล็อกเป็นพลาสติกนะคะ ขึ้นรูปนะคะตัวกระจกก็จากศูนย์โตโยต้ามาให้ตัวนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทมีมาให้ถึง2ดอกนะคะลูกค้าจ๋านี่มีมาให้3ดอกเลยนะคะมีกุญแจสำรองมาให้ด้วยนะคะยังไม่ได้ใช้งาน ตัวนี้ พวงมาลัยมี SRS Airbag ในส่วนของตัวเบาะคู่หน้าก็เป็นเบาะหนังสีดำสภาพสวยๆตัวนี้เครื่องเล่นฟังก์ชันต่างๆก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยเป็นเกียร์ออโต้นะคะน่าใช้ผู้หญิงก็ขับได้นะคะตัวเครื่องเล่นต่างๆหรือว่าตัวปรับ ระบบแอร์ต่างๆใช้งานได้ปกติเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของตัวรายละเอียดด้านหน้าของตัวรถกันต่อเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวมาชมด้านหน้าตามน้องแป๊บมาเลยนะคะลูกค้าจ๋า สภาพด้านหน้านะคะฝากระโปรงบานหน้าสวยเดิมนะคะลูกค้า นี่ ให้เห็นกันแบบชัดๆเลยในส่วนของตัวฝั่งขวาของตัวรถตัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยการขันหรือแกะนะคะซีลเดิมนะคะลูกค้าจ๋าให้เห็นตัวซีลนะคะสีขาวๆเดิมๆ จากโรงงานก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมากกว่า30รายการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะเปลี่ยนในส่วนของตัว น้ำปัดกระจกเปลี่ยนของเหลวต่างๆนะตรวจเช็คมอก.ได้เลยลูกค้าจ๋าฝั่งซ้ายของตัวรถก็เช่นเดียวกันนะหัวน็อต ด้านในเม็ดอาร์คต่างๆสวยเดิมอยู่ครบ ฝากระโปรงต่างๆสติกเกอร์นะคะก็ยังมีมาให้เห็นไม่มีรอยแกะหรือรอยเปลี่ยนมานะคะตัวฝากระโปรงก็เดิมไม่มีถอดเปลี่ยนมานะคะดูสัญลักษณ์ง่ายๆนะคะฝากระโปรงมีสัญลักษณ์ของ โตโยต้ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ โดยรวมถือว่าตัวน้องสภาพเดิมๆเดี๋ยวแพทพามาชมนะคะในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยจ้ะลูกค้าจ๋า ตัวห้องเครื่องรุ่นนี้ก็จะอยู่นะคะ ฝั่งด้านซ้ายของผู้โดยสารด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นเชื้อเพลิงนะคะก็สามารถ ใส่เชื้อเพลิงด้านข้างอยู่ฝั่งซ้ายนะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เดี๋ยวไปเปิดให้ชมสภาพ ห้องเครื่องกันต่อเลยลูกค้าจ๋า ตัวนี้ นิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยตัวนี้นะคะ สภาพห้องเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลเครื่องยนต์ 3,000 นะคะ เป็นเครื่องยนต์เดียวกับ Toyota Hilux Vigo นะคะ ตัวนี้สภาพโดยรวมห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มก่อนออกรถน้องแป๊บมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะเรามีโปรโมชั่นฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องให้ 2 ครั้ง 20,000 กิโลนะคะ นี่โดยรวมก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องเดิมๆนะคะแผ่นเพจสามารถตรวจเช็คได้นะคะ ตัวนี้รหัสเครื่องยนต์ 1KD FTV นะคะ ตัวนี้เป็นบอดี้ปี 2018 นะคะ โมเดล 18 แท้เลย ก่อนออกรถก็มีการตรวจเช็คแบตเตอรี่นะคะต่างๆนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ห้องเครื่องไม่มีรอยเปลี่ยนมานะคะ หรือทำเครื่องมาแต่อย่างใด สภาพโดยรวมสวยงามมากนะคะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะคะ ตัวนี้ ใครที่สนใจกำลังมองหารถตู้นะคะ เป็นเวนจูรี่นะคะ หน้า high season แล้วนะคะ อยากได้รถไปใช้งาน วิ่งงานจัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้นะ แบบแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะ สภาพตัวน้องสวยงามมากนะคะ หรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาคนะก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน ส่งมอบรถให้ถึงที่นะคะ ออกง่ายจะเอาไปวิ่งงานนะคะ วิ่งรับส่งนักเรียนหรือจะใช้ในแบบครอบครัวนะ เหมาะมากๆ เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งสำหรับใครที่กำลังตามหารถตู้ Toyota VENTURY นะคะ เครื่อง 3.0G คันนี้ได้ปี 2018 ค่าตัวน้องนะคะอยู่ในราคา 739,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ 14,000 บาทตลอดสัญญานะคะ สนใจคันนี้ก็สามารถโทรหาแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ 0950304555 นะคะ อยากได้รถไปวิ่งงานก็สามารถทักทายสอบถามแป๊บมาได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย